แม่คะแม่ทำอะไรคะ
แม่ถ่ายรูป
แม่
โอ้ย
ไอ้มาไอ้ไปเปิดเพลงตืนนี่ใครก็ได้
ใครคนหนึ่งอ่ะดี
หนึ่งสองสาม
โอ้ยยังไง กูไม่ได้ตั้งใจ กูไม่ได้ตั้งใจ
อยู่ในกระเป๋าลูก
หมดสวยอีนาย เมงออกเลย ก็กูบอกให้เลิกใส่
โทรศัพท์ใช่ปะ เนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ตามกระเป๋าลูก
เหมือนพี่น้ำไงไอ้ข้างของปลอมตาจะบอดตาย อย่า
มึงนี่ก็จับกู
อย่าพึ่งอีเบลคิดว่าไม่ใช่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า อย่าจับกูกำลัง
เป็นนักมวยไม่ใช่เราอะ ไม่เปิด
เต่า ไอ้จับ
มึง โทรศัพท์ใคร
ไม่เปิดเพลงตื้อยังไงอะ
ฮะ อะไร
เปิดเพลงตื้อยังไง
พี่ออย มึงเดินแต่แกกูอ่ะ มันรู้มาแล้วเนี่ยยี่เลย เขาเห็นยังฮะ ก็กูบอกให้มึง อีแก แม่งอีเพื่อนเรียนรัฐานไปไกลๆกูเลย
ไอ้ไม้เอาโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์อีเนยอะเปิด
แบตหมด
เสียงดัง
อยู่ไหนอะ
เขาว่าแบงค์เขามี แบตหมด ว่ายน้ำไม่เป็นแล้ว
ลำโพงมันก็ต้องใช้ power bank เออมันก็เสียบมันมีสองรู
โอ้ย เย็บผมทำไงนะ
เนยลำโพงอะ อยู่นี่หรอก
ไหนมันแกกูสองรอบแล้ว
ไม่น้อยหน่อยน้อยหน่อย
ได้ทำเป็นแทนคืน
ทำไมไม่เปิดเพลง
ไอ้จ๋าแต่ โอ้ยเอาขึ้นเอาดิจับเกงให้ด้วย โอ้โอ้โห
ไหนลำโพงอะคะ
โอ้ยโอ้ยมันยอด
เร็วๆสอง
ตื้อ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 
รหัสแหละ
ตื้อตื้อ
1 2 3 4 5
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
4 ถึง 6
หาดิ เนยช่วยแม่หาดิ ลำโพงก่อนต๊อกก่อน
มันไม่ขึ้นเหรอ
ตื่นตื่นตื่น
ลำโพงอยู่ในถุงไอ้เนี่ยเลยถุงน้ำอ่ะ
เฮ้ยเนยเน็ตมันจะหมดเอ้ยแบตมันจะหมดแล้ว ว่ามาแล้ว
ก็เอา power bank มาชาร์จ
โอ้กูเปิดก็ได้มั้งเฮ้ย
อีเบนซ์ power bank อีเบนซ์ไง
นี่ไง
ที่ชาร์จแบตอยู่ไหนเนี่ย ในกระเป๋าเนี่ย
หนาว
ต้องชาร์จไปด้วยนะมึงเดี๋ยวมันดับ
เออ power bank อ่ะ
ชาร์จเขาแบงค์เบนซ์ไง ฮะ
power bank นะของไอ้เนย
เย้
ซอหัดว่ายน้ำ
เรามาดูไม้หัดว่ายน้ำกันนะจ๊ะชาวโลก
ไม่ตีขาตีขาลูกตีขา
เมื่อกี้กับจม
ไม้จำตอนประถมได้ไหม
ทำมือยังไง ขาเหยียดตรง ตีขา มึงตั้งลำโพงผิดด้านเปล่าจ๊ะ
ใช่ไหม
เอาแบงค์อะ
อยู่ในนี้เอาแม่ป่ะ
Power bank
มีไหม
อีเบนไงเบนเอา power bank มาดิ
เบน
เบน
อีเบน
เบน power bank
อันนี้ดีเจ ดีเจจ๋า
โอ้แม่ใช่ ไม่ออกไปเดี๋ยวกระโดดเองไป
โอ้โหนึกว่ากระโดดท่าสวย
ดังสุดแล้วเหรอ ของอีเนยอ่ะ
เดี๋ยวจมเดี๋ยวจมแม่จ้าเดี๋ยวจม
เขาบอกว่า
ของกูดังแต่ต้องใช้ power bank ชาร์จด้วย
สายเอาสายชาร์จในกระเป๋ามันอะ ตรงไหนกระเป๋าดำ
เอา
เดี๋ยวมันใช้โทรศัพท์เลย อ่ะ เอามึง สายชาร์จมา
นี่ค่ะ ไปแล้วหนูอ่ะ
เลยสกายคิกลงหัวแล้วมึง
ใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจมจมจม
ใครอ่ะ ฮะ
โอ้
อันนี้จะเปิ้ลช้างนะ
เนยมีเน็ตปะเนี่ย
อะไรเราไม่น้ำ
เนยมีเน็ตไหม
โน ก็เปิดอ่ะ เอาเน็ตแม่หายเหรอ ไม่ใช่ค่ะหนู
เราไหม
เออเออเออ เออ
ถ้าจะอยู่นี่ต้องขำมากเลยนะ
แม่อัดวีโอ